มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม pokemontcgpocket นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแพ็คใหม่ของเกมที่เรารักรักจริงหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าแพ็คใหม่ ในที่สุดก็มานะครับ เป็น Booster Pack Mythical Island นำทัพมาด้วยน้องมิวสุดสวย แล้วก็มีการ์ดใหม่อีกมากมาย เดี๋ยวผมจะมานั่งไล่ดูนะครับ ว่ามีการ์ดอะไรความสามารถน่าสนใจบ้างอ่ะมีมิว EX แน่นอนอยู่แล้ว ขวัญใจชาวเรานะครับ มี Aerodactyl นะ เป็น EX เหมือนกัน แล้วก็เป็นเผ่าต่อสู้นะครับ อันนี้ก็ดูจะดี แล้วก็มีการ์ดที่เอ้ยมองไวๆไม่ทันเลย เดี๋ยวว่าค่อยแคปมาดูกัน ว่ามีอะไรบ้างฮุมาชาโดแมกมาโมลูโอเพียบไปหมด มีอีกไหมอ่ะเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับการ์ดแต่ละใบ เริ่มที่ใบแรกนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหลักของแพ็คนี้เลย Mew EX เป็นเผ่าพลังจิต ท่าแรกเป็น Psy Shot นะครับ ตี 20 ถือว่าโอเค มีท่าตี 1G มีท่าตี 3G นะครับ เป็น Genome Hacking นะ ที่จะสามารถเลือกโปเกมอนบน Active Spot ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ขโมยท่าตีของตัวนั้นได้ เฮ้ย นี่มัน Ditto เวอร์ชันที่ดีกว่า เฮ้ย แปลว่าเราสามารถที่จะแบบกอล์ฟท่าตีลิซาดอนได้ เพราะว่ามันไม่ได้เขียนด้วยนะครับ ว่าแบบจำกัดว่าจะต้องใช้ Energy แบบมอนตัวนั้นๆ ผมว่ามันก๊อปได้เว้ย เฮ้ย จริงๆ อันนี้จริง ๆ อันนี้พูดจริงเลยนะ เก่งมากๆนะครับ ใช้จี้เดียวน้องๆมิวทูเลย แต่เป็นมิวถัดมานะครับเป็นเดเดเน่นะ ตัวนี้เป็นหนูเหลืองอีกตัวหนึ่งที่ดูจะน่าสนใจเหมือนกัน มีท่าตี 1G นะครับ เลือด 60 ความสามารถเป็น Thunder Shock เวลาตีแล้ว ทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าเหรียญออกหัวโปเกมอนอีกฝ่ายจะติดชา ว้าว ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ มันดีกว่าไอตัวพินเซอร์ชินที่มันใช้ 2G แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันใช้ 1G นะครับแล้วว่าตี 10 เราไม่สนใจอยู่แล้วเราสนใจความสามารถชามัน แต่ว่ามันไม่มีร่าง 2 นี่สินะ เหมือนกับเอาไว้แค่ชะลอเกม หรือว่าเอามาใส่ใน deck ปิกาจูให้มันเสริมเก่ง เอาไว้ยื้อเกมจนกว่าปิกาจูหรือว่าตัวของแซปดอสจะมา อันนี้ก็ดูดี ถัดมานะครับเป็นเวโพเรียนนะครับ ตัวนี้มีความสามารถ ability เนี่ย watch out มันบอกว่าจะใช้กี่ครั้งก็ได้นะครับ as often as you like during your turn เราสามารถที่จะเอา energy ธาตุน้ำเนี่ยจาก1โปเกมอนที่อยู่ใน bench ของเรานะครับ ที่เป็นโปเกมอนน้ำเนี่ย เอา energy นั้นๆน่ะมาใส่ให้กับโปเกมอนน้ำบน active spot ของเรา ก็คือย้าย energy ตัวนี้น่าสนใจ สมมุติแบบคุณมิสตี้อ่ะ จี้ล้นๆไปเลยแบบคุณมิสตี้แล้วคุณได้ประมาณ10 จี้ใช่ปะแล้วคุณเอาไปฝากไว้กับไอ้กบนินจาก่อนอย่างเงี้ย แล้วตัวข้างหน้าคุณเป็นอาติคุโนคุณอยากที่จะแบบ เอ้ย เอา energy มาแบ่งบ้าง เราสามารถที่จะใช้เวโพเรียนนะครับ ย้ายจี้เอาไปให้ไอตัวที่อยู่บน Active Spot ของเราได้ อ่ะตัวนี้ดูดี ตัวนี้ดูดีธาตุน้ำมันเลยทีนะ แต่ว่าร่างแรกมันเป็นอีวุยนะครับ ก็อาจจะต้องแบบจัด deck แบบคิดหน่อยอะแต่มันเก่งกว่าตัวเดิมอยู่แล้ว ตัวเดิมแม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อีโวแล้วตีฮิวเลือดนะ เออ แล้วยิ่งเป็นโปเกมอนที่คนนิยมชมชอบมากที่สุดด้วยตัวของ Vaporeon นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แคปได้ไวๆอ่ะเป็นตัวของ Aerodactyl EX ที่เห็นกันใน teaser แบบชัดๆนะครับ มี ability เป็น Power Law ที่จะทำให้ เฮ้ย ผมอ่านแล้วผมเฮ้ยเลย เพราะว่าอะไร อีกฝั่งไม่สามารถ evo โปเกมอนจากบนมือได้นะครับ ไม่สามารถ evo โปเกมอนที่อยู่ในโซน Active โอเค evo ใน bench ยังได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน Active Zone เนี่ย แล้วคุณจะ evo เนี่ย เจอตัวเนี้ยคุณทำไม่ได้นะครับ แล้วเป็น ability passive ติดตัว ถือว่ารุนแรงอยู่เหมือนกัน แม้ท่าตีของมันนะครับจะ 80 damage Land Crush แต่ผมว่าก็ไม่แย่เท่าไหร่ น่าเล่น น่าเล่นมากๆ แต่ว่ามันก็คงไม่เก่งเวลาไปเจอกับ deck ที่มันไม่ต้อง evo นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรา play around เราก็เอากลับ bench มา evo แล้วค่อยเอาขึ้นไปตีก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ดูจะดี ดูจะดี แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ tier โหดอะไรขนาดนั้น ถัดมานะครับเป็นมาชาโด มาชาโดมีความสามารถ Revenge การ์ดใบถัดมานะครับที่แคปทัน <laughs> ต้องแคปทันอีกแล้วแคปทันอเมริกา มาชาโดนะครับเป็นท่าต่อสู้ ท่าตีใช้ 2G นะครับ เป็นท่าตีที่ชื่อว่า Revenge ความสามารถก็ตรงตามชื่อเลย เพราะว่าเมื่อการ์ดไปเนี่ยนะครับโจมตีไปอ่ะถ้าเกิดว่าโปเกมอนของเราอ่ะตายเมื่อ turn ที่แล้วอ่ะมีใครสักตัวหนึ่งอ่ะที่ตายไปนะครับ ตัวนี้จะ damage บวก60 เหมือนแก้แค้นให้เพื่อนอ่ะจากตี 40 ถ้าเพื่อนตายปุ๊บขึ้นมาตี101โหดโหดร้าย พอสมควรนะครับสำหรับมาชาโดแล้วก็การ์ดในกลุ่มนี้นะครับ มีที่เห็นจะชัดก็จะเป็นตัวของทอรอสนะ ถ้าตีเป็น Fighting Tackle นะครับ ใช้ 3 Energy คือด้วยตัว stat ของการ์ดเนี่ยมันเป็นโปเกมอน basic ที่ดีนะ เลือด101ค่า Retreat Cost 2อัน แล้วก็ถ้าตี 3G 40 ถ้าโปเกมอนตัวนี้ตีใส่โปเกมอนที่เป็น EX การ์ดเป็นที่จะทำ damage เพิ่ม 80 oh my god ในที่สุดนะครับ เผ่าธรรมดาก็มีตัวที่ <laughs> เอามาสู้กับโปเกมอน EX ได้บ้างแล้วนะ ต้องใช้คำว่าบ้างแล้วเพราะว่ามันใช้ 3G นะครับ แต่มันคือ 3G ที่ตีได้ 120 potential ของมันนะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเค โอเค เอามาเล่นได้สนุกสนุก ถัดมาที่เห็นจะชัดอีกตัวหนึ่งคือแมกมานะ มีท่าตี 2G นะครับ Fire Blast เป็นแมกมาที่ไม่ใช่แมกมาแบบตัวก่อนนะ ผมว่ามันก็โอเคนะ2ตีตี 80 แต่ว่าก็ต้อง discard energy ทิ้งหมดเลย แรงมาก มันไม่มี 2 จี้ที่ตีแบบตีแรงขนาดนี้ในโปเกมอน basic ธรรมดาที่ไม่ใช่ EX นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจและน่าเอามาเล่นได้ แต่ว่าจี้ต้องล้นๆ deck ไฟเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับการเติม Energy เนื่องจากว่ามี Moltres ในการเติมจี้ได้ น้องไข่ Exeggcute เนี่ยมีท่าใหม่คือ Growth Spurt นะครับ ที่จะเอา Energy ใบไม้นะครับ ในตัวของ Energy Zone แล้วก็ติดให้กับโปเกมอนตัวนี้ ผมเข้าใจว่ามันเป็นตัวนี้นะ เพราะว่า it to this Pokemon นะครับ แต่ว่าตัวไข่เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็คือแบบใช้1จี้อ่ะร่าง2มันก็ใช้1จี้เหมือนกัน แต่มันก็คือไม่ต้องไปเปลือง energy ในการเอามาติดมันเองนะครับ ก็เอา energy นั้นๆไปใส่ให้กับโปเกมอนใบไม้ตัวอื่นของเราได้ ก็เอาไปใส่ให้บานะได้ เอาไปใส่ให้ตัวอื่นที่เล่นคู่กับมันได้ ผมก็ว่าน่าสนใจ เฮ้ย มีอีกวิธีคิดหนึ่ง สำหรับตัวไข่ผมรู้ละ มันเก่งขึ้นละ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเล่น Energy ใบไม้ก็ได้เว้ย เราสามารถเอา Energy ใบไม้มาติดมันเข้าใจผมไหม ก็คือไปเล่น deck อื่นก็ได้ ไปเล่นไอ้ไข่เนี่ย คู่กับ deck มืดก็ได้ เรา Energy มืดล้วนเลย แต่ว่าไข่เนี่ยดึง Energy ใบไม้ออกมาจาก Energy Zone มาแปะตัวมันเองได้ ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ก็แปลว่าเราอาจจะเห็นไอ้ไข่เนี่ยนะครับ กับไอ้ร่างสองมันอะไปอยู่ในทุกๆ deck ก็เป็นได้ เออ อันนี้ดูดี อันนี้ดูดีน่าสนใจ ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะ ลองพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ การ์ดเทรนเนอร์ใบเนี่ยครับเขาบอกว่าใน turn ของฝั่งตรงข้ามโปเกมอนจะ โดน damage น้อยลง 10 อือฮึ มีความสามารถแค่นี้เองเหรอ เขาบอกว่าอโปเกมอนของเราเนี่ยจะโดน damage น้อยลง 10มันเป็นการ์ดเหมือนเอาไว้เคาน์เตอร์แบบท่าของอาร์ติคุโนนะครับ ท่าที่เป็น AOE อ่ะ มันแบบมันก็คือลด damage 10อ่ะ ผมว่ามันไม่ได้จะดีมากขนาดนั้น อาจจะไม่ใช่การ์ดที่ได้เห็นกันบ่อยๆแล้วกัน ใบต่อมา มอลูนะครับ ไม่ได้มีความสามารถอะไรเป็นใบไม้ตี 20 ไม่รู้ว่าร่าง 2 มันคือตัวไหนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ลาเวสต้านะครับ2ตีตี 30 น่าสนใจไหมก็ไม่ค่อยนะแมกมาข้างบนก็ดูดีกว่าเยอะเลยถ้าเทียบกัน อีกอันนึงเป็นชายวี่นะครับ ไอตัวนี้จริงๆมันมีร่าง 2 ร่าง 3 ใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่มา แต่มันอาจจะมาแพ็คนี้ก็ได้แต่แพ็คนี้มันเปิดให้เราดูแค่นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยยังไม่แน่ใจแต่ว่าผมรู้ว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวของพระเอกไงมันก็ต้องเก่งแน่ๆ อีกอันนึงนะครับเป็นตัวของเดลไมส์ ตัวนี้มีท่าตีเป็น Energy Whip ที่ตี 20แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี Energy ธาตุใบไม้เพิ่มขึ้นอีก 3G เนี่ย จะตีถึง 90 นะครับ ก็คือบวก 70 ก็ความสามารถคล้ายๆกับราปาสนะ ทุกคนแล้วผมลองมาย้อนดูหน่อย ผมเห็นไวๆเนี่ย ไวๆเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นปิกาจู art ใหม่ แต่ว่าท่าตีเนี่ยมันจะใหม่หรือเปล่านะ อันนี้คือผมพยายาม slow ดูคลิปนะเห็นปะเห็นไวๆปะ <laughs> ผมกลัวตกหล่นไปนะครับ กลัวทำไม่ครบเนี่ยแต่ผมลองย้อนดูเนี่ยมีปิกาจูใหม่อยู่เนี่ยปิกาจูใหม่หนึ่งตัว แต่ว่าเราไม่สามารถเห็นท่าตีมันได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ทัน ผมมาย้อนดูจนเจอจนได้นะครับ ก็คือในระหว่าง turn ของเรานะครับ จะทำให้ retreat cost ของ active Pokemon ของเราอะ ลดลง 2 ลดลง 2 หน่วย อันนี้มันคือ X Speed Version Trainer นะครับ ก็คือใช้แค่ใบเดียวอะเราเอาโปเกมอน retreat cost เนี่ยลดลง 2 เลย เก่งมากๆ เก่งมากๆ อย่างมาก ใบนี้คือเหมือนกับ ผมใช้คำว่า must have แล้วกัน กับคล้ายๆกับซาบีน่าเลยอะมันไม่ได้หมายถึงไม่ถึงว่าความไม่ได้หมายถึง ability นะ หมายถึงความน่าควรจะมีของมันอะแล้ว art การ์ดน้องคือแบบน่ารักด้วยโอเค เก่งเป็นการ์ดที่เก่ง ประมาณนี้ครับน่าจะไม่ตกหล่นแล้วทุกคนพบกันนะ วันอังคารที่ 17 นะครับ ก็ถือว่าออกช้ากว่าที่คาดการไว้ 1 วันนะ ตอนแรกคาดการไว้ว่าออกวันที่ 16 เดี๋ยวผมอาจจะทำมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่ามันมี deck อะไรที่จะเกิดหลังจากนี้บ้างนะครับ หลังจากที่การ์ดใหม่พวกนี้มันเข้ามา เดี๋ยวไปหารูปชัดๆ ถ้ามันมีนะไว้เจอกัน และถ้าใครนะครับ กลัวว่าจะไม่มีของเล่นใหม่นะ Elasticshop นะครับ เติมทองได้ในราคาถูกตามราคาในแบนเดอร์เลยเด้อ